สวัสดีเพจนี้ค่ะ เพจนี้คนดูไม่น่าจะขึ้นแน่เลยพี่อาชลา เพราะไม่ได้ไลฟ์เลยเดี๋ยวเอาเพจนี้มาไลฟ์แจกธูปปู่ดีกว่า วันนี้เป็นผู้เป็นคนค่ะวันนี้ เพจหนูโดนปิดกั้นอีกแล้วอ่ะ จริงๆ แต่จะโดนทุกเพจเลยไม่ได้นะ ดูดิคน 1,600 1,700 ไม่เคยไลฟ์แล้วคนดูเท่านี้อีดอกเพจปลอมคนเยอะกว่ากูอีกอะ อ๋อเพจหนูทำไมคนดูแค่เนี้ย โอ้ยเพจโดนปิดกั้นอีกแล้ว งวดนี้จะได้ไลฟ์สดแจกธูปไหม ไม่ใช่ว่าจะได้ไลฟ์ เพจนี้นะเพจแม่น้ำหนึ่ง88นะคนดูไม่ถึง 10,000 คนนะรัฐบาลไทยปู่หนึ่งไม่ไลฟ์เลยไม่ไลฟ์ไม่แจก รับไม่ได้อ่ะ โอเวอร์ไปอ่ะ 6,800 อ่ะ เอ้ย จริงๆเลยอ่ะไม่ไลฟ์แจกแล้วก็ พักเลยอ่ะ สวัสดีปุยนุ่นค่ะ หนึ่งไลฟ์เพจคนดูไม่ขึ้นมา2เพจเพจแม่น้ำหนึ่ง2คนดูเหลือ 6,000 กว่าเพจบริษัทพิรดาเครื่องรางบริษัทแม่น้ำหนึ่ง88คนดูไม่ถึง 2,000 มาไลฟ์เพจแม่น้ำหนึ่ง88คนดูไม่ถึงหมื่นคนดูไม่ถึง อาจารย์ไม่ดูอีกแก ว่าทำอะไรอยู่ 8,600 คนอ่ะมันไม่เคยเกิดขึ้นกับเพจหนึ่งอ่ะ แล้วแม่งลงรูปไม่ได้อ่ะที่ว่าลงแล้วมันก็บล็อกออกอ่ะ แล้วมันก็ลบออกอ่ะเนี่ยมันโดนปิดการเข้าถึงแน่นอน เนี่ยคนไม่ถึงหมื่นอ่ะ คนดูน้อยมากจริงนุ่น จริงปุยนุ่นคนดูน้อยมากน้อยแบบงงมากอะ คนไม่ถึงหมื่นอะ ถ้าคนไม่ถึงหมื่นนะงวดนี้หนึ่งไม่จุดธูปจริงๆยังไงหนึ่งก็ไม่จุด จุดแหละแต่ว่าไม่ลงอะเพราะว่าแบบไม่ไลค์อะ ช็อกอะไม่เคยคนดูเท่านี้อะดูดิ9,200 คน ปกติคนดูเป็นหมื่นอะ10,000อะขึ้นแป๊บเดียวอะตอนนี้เหลือ 9,000 กว่าคนอะ 9,300 เอาเป็นว่ารัฐบาลเอาเป็นว่าถ้าไลฟ์นี้นะคะคนดูไม่ถึง 10,000 คนนะคะงวดนี้หนึ่งจะไม่เอาเลขธูปปู่ลงให้ไม่ไลฟ์แจกนะคะแล้วก็ไม่ลงให้นะคะเพราะว่า ไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่ไหวจริง ไม่จุดเลยอะค่ะงวดนี้จะไม่จุดเลขธูปปู่เลย ปู่จะได้พักด้วย จริงนะ คนดูอะ คนดูแบบ อามเช็คแชร์ให้บอสหน่อย
ค่ะ 2,400 แชร์
ฮะ อะไรนะ
2,500 แชร์
เฮ้ย
ไม่ถึง 3,000 แชร์
แม่ไปเที่ยวไหน มาซื้อของค่ะ มาซื้อของ มาซื้อของไปทำบุญ ไม่มีแรงไลฟ์เลยอะ สวัสดีนะคะสวัสดี 10,900 คนค่ะจริงๆหนึ่งไม่มีแรงไลฟ์เลยอะแบบ ดี 11,000 คนดูนะคะมาแล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนนะคะรอลุ้นหวยอย่างเดียว ธูปปู่ก็ไม่จุดแล้ว ปู่พัก ให้ปู่พักไปเลยได้ไหมคนดูเท่านี้คือแบบ ฉันจะร้องไห้ ฉันรู้สึกแบบ ทำไมวะ เอาเป็นว่าไม่ไลฟ์แจกธูปปู่แล้วกันค่ะงวด และไม่นานมันก็น่า แล้วฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อน หนึ่งขออีก700คนนะคะขออีก700คนจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนค่ะ ขออีก700คนจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพิ่มเพื่อนขออีก500คนค่ะ ขนาดขอแค่ 2,000 คนลูกค้ายังโคตรยากเลยอะ รัฐบาลไทยงวดนี้ถ้าไม่ได้ไลฟ์วันที่15ไม่ต้องแปลกใจนะคะคือไม่ให้ค่ะเลขธูปปู่ ไม่ไหวจ้ะ ขนาดนี้ก็ไม่ไหวจริงๆคนดูเหลือ 11,000 คน ก็จะให้ไปดูเพจปลอมกันแทนนะคะแล้วก็ พอโดนแดกก็มาด่าเพจจริงกันน่าจะดี เพราะว่าเขาชอบด่าเพจจริงกันอยู่แล้วเวลาที่ ให้เลขเยอะโอ้โหอย่างนั้นนี้ เหี้ยเพจจริงมีก็ไม่ดูไปดูเพจปลอม ยังไม่ผมเราไปไหนอะ ป้าเห็นไหม
ยังไม่ได้มัดผมมานะ
คนขนาดนี้หนึ่งไม่จุดหรอกค่ะ10,000หนึ่งไม่จุดค่ะ 50,000หนึ่งยังไม่จุดเลยค่ะหนึ่งเคยพูดแล้วถ้าจุดธูปปู่แล้วคนดู 50,000หนึ่งจะไม่จุดนะคะหนึ่งจะไม่แจก นี่คนดูไลฟ์สดนี้คือแบบ 10,000หนึ่งเลยแบบอ่ะงวดนี้ไม่จุดเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น หนึ่งไปซ้อมลำ ให้ตามนั้นแหละค่ะมาก็มาไม่มาก็ไม่มา100 คนหนูก็จะนั่งล้อมันจะถึงไหมนะคะ ลูกค้าใครอยากได้อะไรจะสั่งอะไรรอคืนนี้นะคะคืนนี้หนึ่งจะมาเปิดให้เข้ากลุ่มนะคะเพราะว่าหนึ่งจะบอกว่างวดที่แล้วนะคะหลายๆคนก็บางคนก็แบบว่าซื้อไม่ทันเลยค่ะ รอแม่ไลฟ์สดซื้อไม่ทันเลยหนึ่งจะบอกก่อนนะคะกฎกติกาของหนึ่งก็คือหนึ่งจะลงแนวทางให้กับสมาชิกในกลุ่ม VIP ก่อนที่จะนำมาแจกหน้าไลฟ์สดนะคะเพราะว่ากลุ่ม VIP เนี่ยลูกค้าเนี่ยเขาบูชาของแล้วเขาก็ได้เข้าไปนะคะหนึ่งก็จะ แจกให้ที่ กลุ่ม VIP ก่อนนะคะคือหนึ่งจะต้องมองกลุ่ม VIP เป็นหลักนะคะเป็นหลัก ลูกค้าเพราะฉะนั้นนะคะ เลยอยากจะบอกว่าใครนะคะที่ไม่บอกว่างวดที่แล้วดูไลฟ์สดแล้วซื้อไม่ทันซื้อแล้วอั้นก่อนจ่ายน้อยจ่ายครึ่งนะคะก็คือลูกค้าที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม V แล้วก็ดูไลฟ์สดนะคะคนที่อยู่ในกลุ่ม V ก็จะได้มีโอกาสแทงก่อนซื้อก่อนนะคะเพราะว่าเป็นสิทธิพิเศษของทางเขานะคะ โอ้ยขอบคุณมากๆค่ะ ทุกคนไม่ค่อยเห็นหนูแต่งตัวแบบนี้ใช่ไหม อยากบูชาข้อมือค่ะ ลูกค้าขาใครจะบูชาอะไร add ไลน์ด้านบน ใครจะบูชาอะไรลูกค้า add ไลน์ด้านบนได้เลยนะคะ สแกน QR code แคปหน้าจอแล้วสแกน QR code ได้เลยนะคะ เป็นไลน์จริงค่ะ บัญชีเป็นบัญชีบริษัทพิรดาเครื่องรางความรวย 88 นะคะ ลูกค้าใครที่เห็นไลฟ์สดหนึ่งนะคะ ไปอยู่ที่เพจอื่นที่ไม่ใช่เพจแม่น้ำหนึ่ง88 นั่นคือของปลอมค่ะ แล้วคนดูถ้าไม่ใช่ 21,300 คนนั่นคือของปลอมค่ะ บอกเลยนะคะ บอกเลย อีก 300 คนจะถึงไหม หนึ่งอะไปกราบปู่แล้วหนึ่งไปเจอลูกเพจอะค่ะเขาจะมาบูชาธูปที่บ้าน แล้วก็ไปจุดขอปู่ใช่ไหมคะ ทีนี้เขาไปจุดขอปู่มีตัวเลขหนึ่ง หนึ่งหันไปเห็นแล้วหนึ่งรู้สึกแบบ เพราะอะไรวะธูปเนี่ยกระถางเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควร คนก็จุดออกมา แต่หนึ่งมีความรู้สึกว่าตัวเลขเนี้ยมันโดดเด่นมากเลยในกระถางนั้น แล้วก็ตรงกับที่หนึ่งชอบ แล้วก็ตรงกับที่หนึ่งขออาจารย์ได้มา หนึ่งก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันจะเอามาเป็นตัวเน้นงวดนี้แล้วกัน หนึ่งจะบอกนะ แนวทางที่หนึ่งให้จากเซนส์จากความรู้สึก ให้จากที่ตัวเองชอบ ไม่ได้มีเลขจากกองสลากแต่อย่างใด แล้วหนึ่งก็จะบอกว่าเลขธูปปู่เนี่ย ได้มาจากความเมตตาที่ปู่มีให้ ได้มาจาก บารมีของปู่ล้วนๆเลย นะคะ หนึ่งอยากให้รัฐบาลไทยจังเลยอะลูกค้า
ถึงหรือยัง
แต่ว่าคนมันไม่ถึงอะ
ยัง
คนมันไม่ถึงอะ
จดสมัยถึงแล้ว
ให้จิ้มเข้าไปอะ รัฐบาลไทยงวดนี้ใช่ สีปีกแมงทับค่ะ เป็นสีแบบสีปีกแมงทับก็หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเขียวพญานาคนะคะ เป็นเขียวพญานาค เป็นเขียวแบบ เขียวสวยอะค่ะ เขียวสวยมาก ซึ่ง เมื่อวานไปเปลี่ยนสีเล็บมาค่ะ ได้บนล่างเลยค่ะ คือตอนแรกสีที่ทำอะมันจะสว่างกว่านี้ มันก็ดูแบบดูผิดไปนะคะ ทีนี้พอทำคืนกลับมาเป็นสีนี้แล้วรู้สึกปัง รู้สึกถึงความปัง